สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านก็แล้วกันนะครับผม คลิปนี้เราจะมาพามาชมนะครับผม ดอกลำโพงมือสองครับ นุ่นพี่น้อง โอ้โห เยอะมากครับผม สวัสดีครับผมอาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เราจะมาดูดอกมือสองกันนะครับผมวันนี้
วันนี้ดอกมือสองเนาะ
พอได้
เริ่มต้นที่อัน
ให้เลือกอยู่ครับผม
อินทนนท์นี่ครับผม อินทนนท์ตัวนี้ครับ
อินทนนท์ตัวนี้นะครับผม
หายากครับผม ของหายากนี่ตัวนี้
โอเค ตัวนี้เป็นดอกมือสองเป็นดอกเดิมๆนะครับผม
ดอกเดิมๆนะครับผม
อยู่ที่ 2,200 บาท
มีกี่ดอกครับผม
ตัวนี้น่าจะมีแค่2ดอกนะครับไม่เยอะไม่เยอะตัวนี้ครับผม
สองดอก สวยๆใหม่ๆเลยครับพี่น้องครับ
ลูกค้ามาเลือกไปเรื่อยๆอยู่ ก็เลยเหลือแค่2ดอก ส่วนตัวนี้เป็นโครงปั๊มเนาะ อกอ้อมค่ายอมตะของเรา
โอ้โห
อยู่คู่เมืองไทยมานานเหมือนกันนะครับมีหลายรุ่นนะ จะมีตั้งแต่รุ่น1,000 วัตต์ใช่ไหมเนี่ย
ตัวนี้1,000 วัตต์นะครับผม
ครับผม4807 1,000 วัตต์ตัวนี้ดอกเดิมๆจะอยู่ที่ 1,100 บาท
นี่ครับใครกำลังเริ่มเล่นเครื่องเสียงใหม่ๆนะครับผม
ครับผม
มาเลือกเอานะครับผม
ส่วนตัว4808ก็มี พอมีให้เลือกอยู่นะครับผม
มาเลือกเอาครับถูกๆครับ นี่ดังเหมือนกันพี่น้อง ราคาย่อมเยาโอ้
4808
power ถึงนี่ก็
ครับ
ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
ดอกละ900 บาท
ตัวนี้
อ๋อคันนี้ตัวนี้ใช่ไหมรุ่น
มรกต
1,200 วัตต์เนาะมรกตเนาะ ตัวนี้ถ้าดอกเดิมอยู่ที่ 1,500 บาท นะครับ ก็จะมีอยู่1 2 3 ดอก
มี3ดอกนะครับผมดอกเดิมๆ
ครับก็ได้เลือกอยู่ ครับ ส่วนตัวนี้ นี่ครับเรามาดูตัว
มาดูตัวนี้ครับ
นี้กัน
ตัวนี้ยอดฮิตเหมือนกันนะครับผม หายากเหมือนกันครับนี่
นี่ครับนี่ ตัวนี้ PDO PA นะครับผม42241นะ
P Audio ครับ ตัวนี้แรงเหมือนกันครับพี่น้อง
ครับ 2241ยังมีอยู่หลายดอกอยู่นะสภาพดอกเดิมๆเลยนะครับ
เท่าไหร่ครับผมนี่เท่าไหร่ครับ
ราคาอยู่ที่ 2,400 บาท
2,400 บาทโอ้ถูกๆครับพี่น้องครับ
ครับผม สภาพสวยอยู่ งามๆเลยถ้ามาเลือกดูเอา
เยอะครับมาเลือกเอาเลยครับ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันครับนี่ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวนี้ครับผมนี่
อ๋อทรัมป์นะครับผม
ใหม่ๆเลยทำนี่
ดอกทรัมป์สภาพดอกเดิมๆสวยๆ
สวยๆ โอ้โหพี่น้องดูดิ
ครับผม
ดูครับ
ครับสติกเกอร์ยังสวยงามมากเลยตัวนี้
โอ้ย เหมือนมือใหม่เลยครับนี่
ครับผม
เหมือนมือหนึ่งเลยเนาะจานเนาะ
ราคา อยู่ที่ 1,700 บาทเอง นะครับ
1,700
1,700 บาทไม่แพงนะครับ
ถูกนะครับผม
ตัวนี้ไม่เน็กซอนเรา
โอ้เน็กซอสเนาะ
ครับผมเน็กซอนสภาพเดิมๆสวยๆมีอยู่4ดอกด้วยกัน
โอ้โห แจ่มๆเลยครับนี่ พี่น้องดู
เผื่อสนใจนี่ครับงามๆเลยครับผม
โอ้ สภาพแจ่มๆเลย
นี่โลโก้แบรนด์เขาจะอยู่นี่
เท่าไหร่ครับนี่ครับ
2,800 บาท
2,800โอ้โหเท่ากับได้มือหนึ่งเลยนะครับพี่น้องครับ
ครับ
มาเลือกเอาครับผม
สภาพสวยงาม
สำหรับคนที่ถามหานะครับผม ของมือสอง
ยังพอได้เลือกดูยังพอได้อยู่
ครับ มือสองแจ่มๆครับ
ครับ
นี่มาถัดมาฝั่งนี้ครับ
ก็จะมีถ้าเป็นตัวนี้
นี่ตัวนี้ก็หายากเหมือนกันนี่ตัวนี้ก็หายากตัวนี้ก็หายากนี่
ตัวนี้จะเหลืออยู่2ดอก
นี่
ครับ
ขอราคาตัวนี้นะครับผมนี่
ตัวนี้รู้สึกจะเป็นดอกซ่อมหรือเปล่า
นี่
มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
คนนิยมเหมือนกันครับตัวนี้ ถามหากันเหมือนกันโอ้โห
อ๋อตัวนี้ดอกเดิมอยู่นะครับ
โอ้ใหม่กิ๊กเลย
ราคา 2,200 บาท
2,200 บาท
ไม่แพงเอาเลย ตามไปเลย 2,200บาท
ไม่แพงไม่แพงไม่แพง
ครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้เป็นไงนี่ครับ
นี่
นี่ เพียวริโอตัว800 วัตต์ Challenger 800 วัตต์นะครับผม
ตัวนี้ 800 วัตต์ ซาเลนเจอร์เนาะ
2,400 บาท ดอกเดิมๆ
2,400 บาท โอ้เยอะครับพี่น้องครับนุ่นกิ๊บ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 ครับผม
เรียกมาดูเอา
นี่ ดูกิ๊บครับผม
อ๋อมาดูตัวนี้ตัวนี้ดอก15 นิ้วเนาะ
15 นิ้วตัวนี้ครับผม
มีอยู่2ดอกเองครับผม
โอ้โหเท่ากับมือหนึ่งเลยนะผม
สภาพสวยเนาะ
สวยกิ๊บเลยครับ
ครับ สภาพสวยงามเลย
นี่
ครับ
ขอราคาหน่อยครับผมขอราคาหน่อย
ราคาคลิปตัวนี้อยู่ที่ 1,100 บาท
1,100 บาท
ครับผม
หาที่ไหนได้พี่น้องเอ้ยมาเลือกเอาครับผม มารับเอง
ราคาหน้าร้านจะเป็นอย่างนี้นะครับมาถึงลดได้นะ
ครับผม ลดได้ครับผมบอกว่าดูจากช่องรถแห่เก๋มิวสิกนี่ ลดให้พิเศษเลยครับ
มาเลยนะครับผม นี่ถ้าเป็น Challenger 650
อ่ะ คาเลนเจอร์
เผื่อใครยังเล่นอยู่นะครับตัวนี้
โอ้โหนี่คนเล่นเยอะเหมือนกันนะครับผมนี่
ครับผมสภาพสวยๆใช่ครับ
อมตะเลยครับนี่ เท่าไหร่ครับจาน
สภาพสวยๆงามๆเลย
โอ้โหสวยสวยสวย
2,500 บาทเองนะครับผม
2,500 บาท
ครับดอกเดิมๆยังเหลืออยู่4ดอกนะครับ พอได้เลือก
power ไม่ต้องแรงก็ขับได้ครับนี่ ดอกเสียงดี
เสียงดี ครับเสียงดีธรรมชาติเขาเลย ถ้าเป็น15นิ้วยังมีโครงตัวนี้อยู่นะ
นี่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 ครับทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดนี่
ครับ Eminent
สวยๆครับนี่
เผื่อใครหาเสียงกลางที่
เผื่อใครหาเนาะ นี่ครับนี่
นี่ ประมาณนี้เลย ตัวนี้อยู่ที่ 2,200 นะครับผมครับ
2,200อ่ะขอดูข้างหน้าหน่อยครับอาจารย์ โอ้
ข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้
แจ่มอยู่นะครับผม
ครับ
ยังแจ่มๆอยู่เลยครับ
งานอาจจะซ่อมหมวกมานะครับแต่ไว้เดิมไว้ไม่ได้ซ่อมหมวกส่วนมากจะหลุดไง
อ๋อ หมวกหลุดเนาะ
ครับผมมันก็เลยซ่อมหมวกครับ
แรงไปหน่อยเนาะ ของแรงของแรงครับ เยอะครับผมนี่ครับมาเลือกเอาครับพี่น้องครับผม
ครับยังไม่เลือกอยู่เยอะแยะเลย
โอ้เอ้ยนี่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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อ้
โอ ยตัวนี้นี่ มี
ฮอนรุ่นนี้เนาะ
ครับมีคนถามมาอยู่ครับนี่
ครับผมมันจะเป็นรุ่นใน4ตัวก้นมัน
4 ตัว
ก้นอยู่4ตัวตัวนี้เป็นมือ2มีอยู่2ตัว
ขอราคาหน่อยครับ
ราคาก็ 3,600 บาท ใช้งานปกติเสียงดังฟังชัด ตัวนี้นะครับผม
ถูกๆครับมาเอาไปเลยครับผม
เหลืออยู่คู่หนึ่งนะครับ
สำหรับงานเครื่องเสียงเนาะ
ครับผม
ที่ต้องการเสียงแรงๆนะครับผม
3,600 พร้อมใช้
โอ้โห
งานปกติ
อ่ะขอนี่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 ทีเด็ดทีเด็ดเอาตรงนี้ครับผมอ่ะตู้เมเจอร์ครับผม
ดูอเมเจอร์ไหมมาดูเลยครับ
มีอยู่กี่ใบครับผม
จะมีอยู่ตู้เบส2ใบ
โอ้ตู้เบส2ใบนี่ครับโอ้ใหม่ๆเลยครับพี่น้อง
ดอกมอนเตอร์ครับเป็นตัวใหม่นะ
โอ้ย
นี่
แจมๆเลยครับนี่
แนะนำเลยพี่น้องได้ดูเลยตัวนี้ครับ เบสมา2ส่วนเสียงกลางมันใบหนึ่ง นะครับ ตู้เบสก็อยู่ที่ใบละ 10,000 บาท
10,000 บาท
ดอกมอนเตอร์
โอ้ดอกใหม่ของใหม่เลยใช่ไหมครับนี่
ครับผม เป็นมือสอง
มือสอง
แต่ <laughs> สภาพเยี่ยมเลย
โอ้สภาพ พี่น้องครับผม
สภาพอย่างสวย
ใคร FC Major เด้อมาเลือกมาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ ยังเหลืออยู่ครับ
เสียงกลางเลยครับผม
ส่วนตัวนี้ตู้เสียงกลางนี่ สวยๆสภาพครับงานอย่างเงี้ย ดอกเดิมหมดนะครับ
ขอราคาหน่อยครับขอราคาหน่อยครับ
ตัวนี้อยู่ที่ 18,500 บาท ครับ
18,500 บาท
โลโก้ข้างหลังอย่างสวยเลยครับตัวหนังสือ
ใหม่ๆเลยเนาะครับผม
ครับสภาพนี้ อย่าหายากหายากสภาพ
หายากครับหายาก ของหายากครับของดี
สวยเลย
จากอำเภอประทายครับจังหวัดนครราชสีมาครับของดีเลยครับนี่
<laughs>
ผลิตมาเท่าไหร่ก็ไม่พอครับนี่
ครับผมครับ
ความต้องการเยอะครับ ถือว่า ลำดับต้นๆของประเทศไทยก็แล้วกันครับ
ครับผม
วงหมอลำใช้
ประมาณนี้ครับ
นี่ อ่ะขอแถมหน่อยแถมหน่อยเร็วก่อนจะปิด
ทัดเนาะ
นี่โทรทัศน์นี่ครับนี่
มาเลยครับสูง4 เมตรสำหรับชุด 4x4 นะครับ
โอ้สวยๆเลยครับนี่คู่นึงนี่
ตัวนี้อยู่ที่ตัวละ 4,000 บาท
4,000 บาท2 ตัว
ครับผม
8,000 บาท
ใช่ครับผม
ลดได้ไหมครับผมนี่
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะมาคุยกันเอาเนาะพี่น้องเนาะ
ค่อยมาคุยกันได้ครับผม
ครับผม
นี่แหละงานนี่แหละงานชุด 4x4 สวยๆครับเหมาะครับ
4x4 สวยๆครับผม4 เมตร อ่ะ คลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
<laughs> ครับผม ขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากๆครับ
โอเคครับโอกาสหน้านะครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวใหม่นะครับผมจะมาสอบถามราคากับอาจารย์ใหม่ก็แล้วกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกด Subscribe นะครับผมทั้งแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube นะครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ